อืมอืม เออสมควรจะเวลาแล้ว มือใส่หัวกราบ อืม อืม โอ้ อีตะพันฮะ ยัดพิธีพุ่นคือปุ่นหลายแต่น้อ ไม่ไปทำซอยกันบ่ได้ไม่ขาว ไม่ออกทั้งบ้าน บ่ว่าง ขาวก็ไปซอยกันนะ เขาบ่ได้ใส่ไฟใส่หยังก็จะให้ ตัด สายไฟอุญุอุญะออก เหลือไว้เฉพาะ ไปต่อจำบนอัน ใส่อยู่ภายใน อาคารไหม สายไฟอุญุอุญะเอาของหลายยังหลายอยู่ของ พวกผ้าพวกอันใด ผ้าเศษเศษผ้าหยังก็ไปห้องเห็ดอย่างแน่บุญ คอยเคี่ยวออกมา <coughs> สิบสี่แล้ว มืออื่นกับมือ กับพระเจ้าพระสงฆ์มาตัว ทั้งวัด นิมนต์อาจารย์สมหมายนิมนต์ พระคนต่างจังหวัดนี่จันหล่อ อยู่ทำพ่วง แต่ก็ละวะเพิ่นมือนั่นก็ มันก็จังแรงก็มาได้อยู่ มากก็มาจาก ตรงกุฏิหลังใดที่ใหญ่ๆแน่ ไหลปวกไหลหมดไหลแมงไหลหั่งหนูออกไว้นะสันแล้ว อันใดมันหัวหลายก็พอมุ่งไม้กับมุ่งไม้ได้อยู่ โดยเฉพาะพวกกลุ่มแล้ว มาครบแล้วพวกกลุ่ม กลุ่มหนึ่งสิบคนมาผู้เดียวก็แล้วกันกลุ่มกันหมด พวก ย่อยตั้งหากพวกกลุ่มตั้งหากเด้ แต่งกลุ่มใหม่เพื่อได้มีโอกาส ได้มีส่วนได้เฮ็ดได้ทำน้ำกันนั่นตัว <coughs> เมื่อสั่นก็บ่ได้เฮ็ดในถ้ำผู้มาก็มาผู้บ่มาก็บ่จักมาจั่งซั้น เพิ่นกะเอาไว้ แนวทางของ พ่อแม่ตะหลวงปู่เพิ่นเด้เฮ็ดเอาไว้ บ่แม่นหลวงพ่อมาตั้งใหม่ๆเด้ มันบ่มีความสุขหรอก ห่างมีร่ำรวยก็ได้ มันบ่สุขคือเข้าวัดจำศีลภาวนาตัว คำอยู่ได้สามหมโพสี ประเทศอื่นตายมือละเท่าไหร่แล้วเด้ นะ อยู่ไปเขาบ่เข้าใจว่ามีผู้ปฏิบัติธรรม ในประเทศไทยกันบ่มีผู้ปฏิบัติธรรมกันบ่มีของดีอยู่บ่ได้ปานนี้ดอก นั่นบ่ได้ยินติธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม คุ้มได้เด้คือจังมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งสิคุ้มได้หลาย มีพระอรหันต์ องค์หนึ่งสิคุ้มได้หลาย นั่น นั่นเจ้าของบ่ได้ปฏิบัติปฏิบัติแต่บ่มี ก็เห็นพระอรหันต์เมืองไทยหอจัก ไปบิณฑบาต ประเทศนั่นประเทศนี่แน่จังซั่นนี่จังสิเสียมัน อยากให้เข้าใจ มีวัดมีว่า มันทรงมาตั้งแต่ เจ้าคณะ ภาคทางเมืองอุดรเจ้าคุณธรรมเจดีย์ตัว เพิ่นเลือกเฟ้นพระกรรมฐาน ประชุมกันในงานหลวงปู่ ใหญ่หลวงปู่มั่น ตามคำปรารภของ พ่อแม่หลวงปู่ใหญ่ปรารภ อืม เพิ่นหนึ่งบ่ใครปรารภดูดอก <coughs> อันปรารภดูก็คือจังเพิ่นแต่งให้เพิ่นมาโปรดเมืองละเอ็ด ที่เขา ว่าย่องตนย่องหยังไปสั่นเพิ่นก็บ่ใครว่าห่างๆจังเว้าเทื่อนึง ประชุมกันแล้วว่าเมืองนั่นองค์นั่นองค์นี้อยู่เมืองนั่นองค์นั่นองค์นี้ถามเมืองละเอ็ดมีผู้ใด มีพระผู้ใดอยู่เมืองละเอ็ดตัวมี อาจารย์ศรีตนตัว นั่นเด้เดี๋ยวคุณทำเพิ่นเลือกเป็นมาเด้ ปกติเพิ่นก็พูนอยู่ทางสกลทางหนองผือทางอันใดแน่ <coughs> ทางมุกทางใดไปพุ่น เพิ่นจึงได้มาโปรดพวกเฮาจึงมีแนวทาง เลย ลืมหูลืมตาอ้าปากขึ้นมาจักเล็กจักน้อยตะกี้โอ้ย แต่งแก่เสียเคราะห์บูชา เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า บนบานศาลกล่าวตาแหก ตัวเลี้ยงตาแหก ย่ำบุญก็สากย่อมบุญก็ประดับดิน ไปแก่ห้อยห่อเข่ามาลองต้องแต่งหอยน้ำไห้น้ำหน้าหอยน้ำกกไม้ อุ่น มันมาให้อยู่ในพระไตรสรณคม หยุด กินเหล้ากินยาหยุดกินดิบกินได้เป็นตัว ผู้เชื่อมันยังมีอยู่ดีแต่บางขู่บางคนก็บ่เสีย เอาตามใจชอบเจ้าของคือเก่าละ <coughs> โรคภัยไข้เจ็บมันมาจาก เนื้อหนังมังสังสัตว์สาราสิ่งจักเอามาแต่ไส เห็นข่าว หมู่บ้านเขาเจ้าเอาแมวไป ทางประเทศใด โอ้ย ตึงเห็ดพัดเห็นสันเด้พัดอยู่พัดกินเห็ดจิ้วกิน โอ้ มันมีแนวเหลือดอกทุกมื่น นั่นเห็นว่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเมื่อ มันบ่คือธรรมชาติคือตะกอนนี่สัตว์สารสิ่งมิตรถุนมิตรถุนจักเอาหยังไปเลี้ยงไปเกียแน่ โอ้ย พยายามปลูกผักนั่งอ่างหญ้าหัวหัวกินได้แล้ว สุขภาพแข็งแรงดีเด้กินผักนั่งอ่างหญ้าเป็นยา อืม เป็นยาใส่กระเล็กๆน้อยๆไป นั่นแนวนี้ไหนก็เสริมเข้าไปจักน้อยได้ อยู่ได้ตะกี้ตะกอนอยู่เนี่ยก็พิตะแกงผักกิเหล็กขมๆตัว มันมาแจกพระเจ้าพระสงฆ์มิตรน้ำ อืม ว่าได้บิณฑบาตหรูหราหลายทุ่มคือทุกมื้อนี่หรอก ไปบิณฑบาตฮอดบ้านหนองแซงคนนี้ อืมบ้านบากบ้านโดน เอาบ้านดากฮอดหนองแซงคน แต่ปานนั้นก็ยังบ่ได้ห่ออาหาร <laughs> ซุมื้อไปเลาะนามัดวัดเต็มแล้ว <coughs> ไปเลาะนาวัดเต็มแล้ว เมื่อไปไกลบ้านก็เราล่อตะกอนโอ้ย ตอนนี้ขาตบแบงแบะแบงแบะมีตะกี้ดินทรายเด้ บ่ได้ย่างสบายปานนี้เด้ บ่ได้นั่งสันสบายหรอกอาบเหงื่อต่างน้ำหนาวปานใดก็บ่ได้ ห่มผ้าสบงจีวร เลยสะปะอังสะถ้าเราก็ถูศาลาศาลาหลังเก่าหุ่นเด้ ตอนดับแทกที่แรกก็ ไม่แผ่นปีก เอ้ยไม่ไผ่ภาคไม่ไผ่ ปีกไม่ไผ่มาสับเป็นภาคเป็นภาคปูเวท หอสัน เหยียบขวกขากขวกขากไปบ่ระวังก็บ่ได้เสียงดัง ต้องย่องไปนี่แต่แนวฝึกสติ มือนี่โอ้ย <coughs> พระก็สบายโจมก็สบายไปหมด <coughs> เพราะนั้นจะจะไปหวังหลายเรื่องของมั่งมีสีสุขร่ำรวยแบบนั้นแบบนี้จังซี่แล้ว ดินฟ้าอากาศโรคภัยไข้เจ็บดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปหมดตัว ไปตกตะวันใดพุ่นแล้ว วันใดบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าพุ่น นั่นว่าเป็นน้ำตัดกกไม้ <coughs> ข้างกรุงเทพคือจังบ่มีกกไม้คือตกดูแท้ ยังบ่อยากให้ตกแต่ยังตก นั่นน่ะบ่ได้สมความอยาก อยากให้เป็นจังสั้นอยากให้เป็นจังซี่ก็เป็นไปบ่ได้ ว่าเขามา หันเขามาตามคำเพิ่นทำนายไว้ล่ะคำอยู่ได้สามหมโพสียึดพระพุทธเจ้ายึดพระธรรม พระเจ้ายึดพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่ง อย่างเขาสวดว่านัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี พุทโธเมสรณังวรังพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสังวรังวรัง พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสังโฆเมสรณังวรังพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งที่เคารพกราบไหว้สักการะบูชาตัว นั่นองค์พระรัตนตรัยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เน่ ก็คือผิดศีลคือกันผิดพระไตรสรณคมคือกันเน่ศีลก็มีข้อผิดข้อขาดพระไตรสรณคมก็มีขาดคือกัน พวกไปแต่งแก้เสียเคราะห์บูชา เขาส่งเขานั่นเขานี่ <coughs> หมอลำฝีฟ้าถือนั่นถือนี่โอ้ย ก็ขาดแล้วกินดิบกินได้มัน ก็ขาดพระไตรสรณคมแล้ว สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเป็นนั่นเป็นนี่ นุ่งกันอยู่เพราะนั้นเพราะฉะนั้นให้พยายาม สนอดสนใจภาคปฏิบัติ ถ้าเหตุผ้าธรรม ไม่ได้บอกสื่อถึงผ้าเหตุผ้าธรรม บอกให้ทำบุญ มีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง นั่นพระพุทธเจ้าได้ศีลได้ธรรมมาสอนได้ทานศีลบุญทานศีลภาวนา เหลือไปใส่มาใส่เห็นแต่มีการทาน น้อมมาแล้ว พระประเชนอยู่ ปัจเสนาก็เป็นชั่วโมงก็บ่แล้ว เอ้ยมัน หลายกรอกก็ได้จากอันใดตอนใดนะ นอกจากพวกบอกว่ามันสิซ่าคำทางอยู่หั่น ของถือพระธรรมวินัยก็มีของบ่ถือพระธรรมวินัยก็มีบ่กันบ่กอง โอ้ยเพราะขาดหยังเพราะขาดการทำบุญเพราะขาดการบอกให้โยมทำบุญ พระเจ้าไปขออาราธนาศีลห้าวันพระบ่ให้ วันของพระเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคนตัว วันพระวันพระเดือนหนึ่งมีสี่มื้อแค่นั้นรักษาบ่ได้ กินหยังเขา จะเป็นคนว่าเป็นคนก็ถามเจ้าของมึงดู ทำตาให้อย่างที่แล้ว พระเจ้าก็ว่าดีได้ได้ล่ะ บ่ได้ว่านี่กันนะอันว่าหลวงปู่ให้จะไปนิมนต์มาว่าซั่นดอก ว่าได้ให้คนที่ให้กิเลส พระเจ้าหาแทบล้มแทบตายมาสอนเฮ็ดบ่ได้ทำบ่ได้ โอ้ย บ่ให้แล้ว อาราธนาไม่อาราธนาศีลแปดจังไห้ อาราธนาศีลแปดเกือบจะบ่ได้เรื่องกระไร หุ่นจักไว้ ในเมืองใหญ่กรุงเทพกรุงลาปานใดยังบัดใหญ่ปานใด ยังขนาดนั้นยังจะเป็นยังซั่น นี่ มีบ้านเน่าที่ก็คือกันนะมันบ่เกี่ยวเข็นแน่ก็ยังบ่สนใจ เอาเด็กน้อยมากก็ยังบ่ทันได้อยู่นั่นเด้ ไปซอยกันทำความสะอาดเด้อ ข้างนอกเมียนเปียงเมียงของเมียนหันเมียนนี่เจ็บหันเจ็บนี่ พระเจ้าประสงค์คนมา มื้อนี้มีซักบางสกุลน้ำบ่ โอ้ เอา ซักบางสกุลอานิจจาวตสังขารา อุปาทวายตัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโค สัมเบสตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร อาเทวหังมาริสาเม นาติเม ตสังไสโย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสเมจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยาธามณิโชติราโส ยาธา ทิโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาเตภวัตวัน โย โสเส เท กายุโกภวะเภวะธนาเส เดสเนจังโว อาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันเตอายุอันโน สุขัง ภา รา ยัญจาโคดาเกนาเดนะสังฆเมสุปฏิติตา เอกา รตังหิตายาสาทานาโสภะคะปะติ โส ยาติธัมโมจะยังนินาติโต เอตานาปุยาจักตากุลาลา มาลัญจาเปโกนามโนปรินังโทเมเหปุญญังปัสสุตังอนาปกันเตววะโตสาปมังคาลา อันโตสาปเทวตา สา บาพุทธานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคารังอาราคันตุสาปเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังอาราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะสดาโสเต ภาวันตุเต สร้างความการ
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โอ้ยทางบ้านน้องแดงพวกสร้างพวกหยังมาใส่ มุ่ง ซุ้มประตู เป็นตาท่านบ่เนาะซุ้มประตูอัน ทางล่างกับพระท่านได้ตี เห็นใหม่หลายอยู่ <coughs> พวกสร้าง พวก ก่อพวก นั่นเด้ ผู้สวยสังมันได้ออกเอินกันออกมาแต่เช้านะ แต่ส่วนมากบ่ายผมจังมา